คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมนะวันนี้ก็กลับมาแล้วเช่นเคยกับช่องโคตรบ๊อบ Channel นะครับ ก็จะมาลุยกันนะฮะในทุน80 บาทนะเพื่อนๆนะครับผมจะซัดกันเลยแล้วกันไม่พูดมากทำเพลง ลุยฮะเบสซียาวๆไป มาดูกันว่าจะรอดไหมจะผ่านช่วงอันตรายได้หรือเปล่าช่วงอันตรายคือช่วงนี้แหละช่วงเปิดหัวนี่แหละยากที่สุดละ เพราะว่าถ้ามันดันไปกำไรได้แล้วมันก็จะดีใช่ปะแต่ถ้าตอนเนี้ย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย มันหมดได้ง่ายๆเลยเว้ย เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆฝากไว้ด้วยนะ จ๊ะ โอเค มาดูกันว่าจะได้ป่ะ ว่าจะได้ป่ะนะ ไปฮะ จังหวะนี้ยังไงจะดันขึ้นมาได้คืนหรือยัง จะดันได้คืนมาหรือยังครับ เริ่มละเริ่มละเริ่มมีทรงเริ่มมีทรง เริ่มมีทรงอย่างนี้ เริ่มน่าลุ้นเด เริ่มมีทรงแบบนี้ก็น่าลุ้นอยู่ มา ดูซิว่าจะขึ้นร้อยเมื่อไหร่ตอนนี้ เรากำลังเคี่ยวเข็นกันอยู่นะทุนน้อยๆนี่ น่ากลัวนะ มันน่ากลัวตอนเปิดนี่แหละว่าถ้าเปิดดีมันก็ยาวแต่ถ้าเปิดไม่ดีก็จบนะเพื่อน มาเข้าสู่2นาทีแรกแล้ว2นาทีแรก โอ้โห ทรงเหมือนจะไม่ไหวเลยว่ะเพื่อน คิดว่าไง ทรงเหมือนจะไม่รอดนะเฮ้ยเฮ้ยเขียวป่ะ โอ้โห ท้อเลย เฮ้ยเอ ได้อยู่นะ แล้วคิวยังไง เคมาสวย แล้วยังไง ทองนะทองนะทอง นะทองพี่ว่าไงนะทองผมขอ นะทองผมขอแถว3สวย สักทีว่ะ กั้นใจเอาดอกนี้มาสักทีนะโอ้โห เยี่ยมครับผมร้อยนี้ดอกนี้159 บาทนะถือว่าพลิกชีวิตกลับมา พอที่จะเริ่มหายห่วงได้แล้วโอเค ขอเถอะอย่าลดลงเลยไป งัดต่อเลย งัดต่อเลยแล้วกันไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเงินแค่นี้ไม่เสียดายครับผมเน้นสนุกฮะ เน้นสนุกฮะ มาเด มาเดครับ มาเดครับเพื่อน ยังไงฮะ เอาดีครับผม ยังไง เคดอกนี้72 บาทนะผมแล้วยังไงฮะ สวยครับผมดอกนี้166 บาทเริ่มมาแล้ว ถือว่าเริ่มเก็บกำไรเก็บทุนกันมาแล้วเว้ย โอเคค่อยแบบใจชื้นขึ้นมาหน่อยตอนแรกก็กลัวอยู่ว่าจะไม่ไหวเอา ต้องอย่างนี้โอ้โหโอ้โห เอาตึงเลยน้ำโอ้โห เหี้ย มันต้องอย่างนี้ดิวะไอ้ชาย สวยจัดครับไม้นี้657 บาททุกคนเห็นไหมแตกแบบว่าสว่างตาจะแตกเลย แสงมันแยงเข้าตามองไม่พลาดน่าจะเป็นหลอดซีนอน ไอ้เหี้ยเดือดจัดโอเค อย่างนี้ ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลยฮะ ผมสบายใจแล้วยังไงวันนี้ก็ไม่เกลือแหละไม่เกลือแหละเพื่อนมันไหลแล้วไง จังหวะมันมาแล้วไง จังหวะ timing ทำใจมันมาแล้วไงเพื่อนแล้วใครจะเอาผมอยู่จังหวะนี้เพิ่ม bet งัดต่อดิครับรออะไร จังหวะ timing ทำใจมาแล้ว โมเมนตัมเกมมันให้แล้วว่ะจังหวะนี้ ใช่ไหมเพื่อน อย่าทำให้กูคิดไปเองว่าเมื่อกี้มึงแตกโหดมากนะอยู่ดีมึงจะมาแผ่วมาผ่อนไม่ได้นะ อายเขานะเว้ย ใช่อายเขานะเว้ย อย่าทำให้พี่เสียหน้าน้อง อย่าทำให้พี่เสียหน้าน้องเอาไงฮะ เร็ว เอายังไงเอายังไง115 บาทดอกนี้ และเคดอกนี้มา118 บาทเอาได้อยู่เว้ยเอาแล้วว่าขึ้น 1,500 ทุกคน โอ้โหโคตรเด็ด ไอ้เหี้ยพูดไม่รู้จะพูดยังไงเลย เฮ้ยมันดันมาโหดจริงวันนี้มันแตกกันแบบว่า หนักอ่ะใช้คำว่าแตกหนักได้เลยนะเพราะว่าแม่ง อาจจะไม่ได้รอบบ่อยรอบทีแต่ว่าแบบมาแต่ละทีคือแบบโอ้โหเด้งอ่ะทุกคน ใช้คำว่าแตกทีกระโดดฮะ ไปวันนี้เหมือนเดิมสัก 2,000 ไป สัก 2,000 ไปไหวอยู่ ใช่ไหม ไหวอยู่ใช่ไหมเพื่อน สัก 2,000 น่ะกำลังดีเลยเอาดิ แล้ววันละ 2,000 นี่ก็แจ่มแล้ว ถูกปะล่ะ เดือนเท่าไหร่อะได้วันละ 2,000 โอ้โหอยากคิดสภาพ เดือนละ3 ล้านอะ <laughs> เกินไปอ่ะ เริ่มค้างเริ่มค้าง เริ่มค้างอยู่ที่ 1,500 เอายังไง วัยรุ่นไว้ใจ จะดันต่อไหม แล้วเข้า free game ดอกนี้มาเลย ถ้า free game เข้าแล้วถึง 2,000 ผมเลิกเลยนะ บอกไปก่อนบอกไปก่อน วันละนิดวันหน่อยบอกทุกคนได้มันได้แล้วอะ อย่าไปบ้าแบบ อย่าไปบ้าเหมือนในปังหงำมัน มันแห้งไม่ใช่อะไรหรอก เอาหน่อย เอาหน่อยครับผมดอกนี้แถว3 10มาได้อยู่ว่ะเก็บคูณมาเว้ย เก็บคูณมาเว้ยได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่คูณ12ไหลต่อไป 5หมุนสุดท้าย เอาแล้วเข้าต่ออีก10หมุน เชี่ย เอาเรื่อง โอ้โห ต้องได้แหละ 2,000 โอเค จบที่ฟรีเกมนี้แล้วกัน ยังไงผมว่ายังไงก็ได้ครับ ไม่น่ารอดหรอก เผื่อได้เกินด้วยนะ ถ้ามันแตกให้ผมเนี่ย เพราะว่า คูณเริ่มมา bet ก็ได้อยู่ bet 12นะ แล้วคูณมาเดือดอย่างนี้ เอาดิ โอ้โห ขาดตัวเดียว นึกว่าจะมาอีก10ตัว เกินไป ถ้ามาอีกรอบก็เกินไป เรียบร้อยฮะ บรรลุภารกิจครับผม ตั้งเป้าไว้แล้วทำไม่ได้ครับผม สวยครับผมมาฮะ ไหลมาต่อ โอ้โห แล้วเคแถว2 ยากเลย พี่เขียวกูเหมา พี่เขียวกูมาตัวเดียวแต่จะเหมากระดานซะแล้ว โอ้โห เฉียดอีกแล้ว กดเลยนึกว่าจะเข้าเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ย ยังมีลุ้นอีกทีนึงนะ โอ้โห ไม่เข้า ก็ไม่แปลกหรอกทุกคนมันให้มาแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่มันให้อีก ก็คงจะรวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะ เข้าใจอยู่ 3หมุนสุดท้ายครับผมมาดูกันว่ายังไง เฮ้ย 3รอบติด 4รอบติดแล้วนะที่มันเข้าแบบนี้ อะไรครับเนี่ย แปลกนะ แปลกๆนะ ยังไงสุดท้ายละ โอเค ไม่เป็นไรทุกคนวันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับผมนะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เจอกันใหม่ในวันถัดไปครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน แล้วเจอกันครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีฮะ สวัสดีครับ